เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับ 5 นาทีกับประเด็นสำคัญครับของกรณี CP Axtra กันนะครับนะก่อนอื่นเนี่ยนะครับมาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับว่า CP Axtra เนี่ยตั้งแต่ประกาศข่าวเนี่ยวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาครับทำให้วันที่ 16 วันจันทร์เนี่ยราคาหุ้นก็ปรับตัวร่วงทันที 20% เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ร่วงลงมาต่อเนื่องเลยเป็น 26% ละนะครับในตอนนี้นะครับเราจะดูกันนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดขึ้นจากวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับนะทาง CP Axtra เนี่ยก็มีจดหมายนะครับประกาศว่าตัวทาง CP Axtra เองเนี่ยมีการจัดตั้งบริษัทย่อยนะครับขึ้นมาชื่อว่าAxtra Growth Plus หรือเรียกว่า AGP แล้วกันนะครับ AGP เนี่ยนะครับตัวที่ CP Axtra เนี่ยถือหุ้นเนี่ย 95% ถือหุ้น 95% นะครับโดยที่ Axtra Growth Plus หรือ AGP เนี่ยจะเข้าไปลงทุนนะครับเป็นผู้ถือหุ้นนะครับในบริษัท Habitat Habitat นะครับนี่มีตัวละครเพิ่มนะครับ Habitat at the Forestier นะครับในอัตราส่วน100%เลยก็คือแปลว่าไอ้ตัว AGP เนี่ยจะเข้าไปถือตัว Habitat เนี่ย 100% นะครับ ทีนี้นะครับก็ตัว Habitat คืออะไรนะครับ Habitat เนี่ยคือธุรกิจที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบ Mixed Use ก็คือแปลง่ายๆครับมันคือห้างสรรพสินค้าบวกกับ Office Building นะห้างสรรพสินค้าบวก Office Building นะครับโดยที่ห้างนี้นะครับมีอาคารทั้งหมด3อาคารด้วยกันนะครับแล้วก็มี1อาคารเนี่ยนะครับมีออฟฟิศด้วย10ชั้นนะครับ โดยแบ่งเป็นนะครับมูลค่าก่อนมูลค่าโครงการเนี่ยทั้งหมด 8,390 ล้าน โดยที่ตัว CP Axtra เนี่ยนะครับก็มีการลงทุนในตัว AGP เนี่ยครับมูลค่าเนี่ย 95% นะครับประมาณสัก 7,970 ล้านบาทก็เกือบ 8,000 ล้านบาทนั่นเองนะเกือบ 8,000 ล้านบาทนะครับโดยที่ตัวอาคารนี้นะครับนะก็มีหนังสือชี้แจงเพิ่มนะครับนะ ว่าตัวอาคารนี้นะครับก็ จะมีทั้งหมด3อาคารใช่ไหมฮะรวมพื้นที่เนี่ย 145,000 ล้านอาคารแรกคือเป็นห้างนะครับนะแล้วก็อาคารออฟฟิศเนี่ยก็ประมาณสัก 50,000 ตารางเมตรนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้นะครับถามต่อนะครับว่าความกังวลนักลงทุนเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะทำไมนักลงทุนถึงกังวลเหลือเกินนะทำให้ราคาหุ้น CP Axtra และรวมถึง CPALL ด้วยนะครับก็ร่วงลงมาสอดคล้องกันเลยนะครับนะหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นที่1นะครับก็นักลงทุนเนี่ยจะกังวลเรื่องสิ่งแรกเลยก็คือว่าแหล่งที่มาของเงินทุนครับคือ 8,000 ล้านบาทเนี่ยที่ CP Axtra จะไปลงทุนเนี่ยนะครับต้องเป็นการเงินสดส่วนหนึ่งแล้วก็เงินกู้อีกส่วนหนึ่งเงินก้อนแรกนั่นคือ 8,000 ล้านปรากฏว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นครับก็คือ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยครับคือ ประเด็นนี้ครับนี่ประเด็นนี้นะครับนี่ การลงทุนครั้งนี้นะครับมีวงเงินการลงทุนเนี่ยประมาณ 15,000 ล้าน นั่นแปลว่าการลงทุน 8,000 ล้านเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่จบครับนะอาจจะมีเงินกู้เนี่ยเพิ่มเติมอีกนะอีกส่วนหนึ่งรวมกันแล้วเนี่ยประมาณ 15,000 ล้านนะครับทำให้ก็อาจจะเป็นภาระของดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 600 ถึง 750 ล้านนะครับขึ้นอยู่ว่าบริษัทเนี่ยจะต้องกู้ในอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับนะก็ถ้าคิดซะว่า 4-5% เนี่ยก็ประมาณ 600 ถึง 750 ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งตัวเลขนี้เกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้านะครับทีนี้ประเด็นต่อมาคือโครงการนี้นะครับจะสามารถสร้างเสร็จเนี่ยภายใน 12 เดือนข้างหน้าก็คือประมาณสิ้นปี68แล้วก็จะ เปิดให้ทำการเนี่ยต้นปี69ต้นปี69นะ2569นะครับซึ่งก็ทีนี้ประเด็นที่2ตามมาคือ โครงการนี้นะเป็นโครงการห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับขนาดประมาณ 150,000 ตารางเมตรถ้าเราอยากรู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับลองเปรียบเทียบกับโครงการใกล้เคียงดูคือเมกาบางนาเมกาบางนาเนี่ยมีพื้นที่ให้เช่าประมาณ 200,000 ตารางเมตรครับ จะเห็นได้ว่าโครงการเนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะเรียกว่าไม่หนีกันในขณะที่นะถ้าเรามาดูนะครับตัวแผนที่นะใน
อืม
Google Map นะครับจะค้นพบว่า ตำแหน่งเนี่ยของตัวเมกาบางนาเนี่ยนะครับอยู่จุดล่างนะครับกับตัว
อืม
The Forestier เนี่ยครับ ก็ <coughs> เรียกว่าจุดถัดมานะครับห่างกันเพียง 1.7 กิโลเมตรเท่านั้น ขับรถเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่4นาทีครับ
อืม อืม
ขับรถ4นาทีเองนะก็เรียกได้ว่าใกล้มากๆนะทำให้ก็เกิดความกังวลในหมู่นักลงทุนนะครับว่าเอ๊ะแล้วโครงการนี้ มัน <coughs> จะมีความสามารถในการสู้หรือแข่งขันเนี่ยกับเมกาบางนาได้หรือเปล่า นะครับก็เป็นที่มาถึง <coughs> ราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ อย่างนั้นก็เป็น2ประเด็นนะครับว่าทีนี้ในตัวโครงการเนี่ยตัว Habitat เนี่ยหรือว่าตัว Lotus Mall บางนาเนี่ยนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับเช่นจะเป็นตัวค่าเสื่อมนะค่าเงินเดือนพนักงานนะซึ่งค่อนข้างเยอะนะอาจจะสูงถึง 1,000 ล้านขึ้นไปเลยนะซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อเปิดทำการแล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าจะขาดทุนหรือเปล่านั่นเองก็เป็นเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนมีความกังวลถึงราคาหุ้นถึงกำไรสุทธิที่จะสะท้อนมาที่ CP Axtra และ CPALL นั่นเองครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาดูผลกระทบนะของ valuation กันนะครับนะถ้าพูดถึงตัว CP Axtra ก่อนแล้วกันนะครับ CP Axtra นะครับ CP Axtra เนี่ยนะครับนะในปีล่าสุดเนี่ยนะครับนะถ้าเรามาดูตัวบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์เนี่ยให้กำไรคาดการณ์ของปีนี้นะครับไว้ที่ 10,000 ล้านบาท 10,000 ล้านบาทนะครับถ้าสมมติว่าตัวโครงการใหม่เนี่ย CP ตัว ไม่ใช่ Lotus Mall บางนาเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่ามีภาระทั้งดอกเบี้ยจ่ายเนี่ย600ถึง750
อืม
ล้านรวมถึงถ้ามีการขาดทุนด้วยอีกสัก500ล้าน 1,000 ล้านเนี่ยก็จะทำให้กระทบกับกำไรเนี่ยของตัว CP Axtra เนี่ยสูงเหมือนกันครับอาจจะประมาณสัก 1-2,000 ล้านได้นะ 1-2,000 ล้านได้ก็จะแปลได้ถึงเราจะเห็นได้ว่าถ้ากระทบสัก 2,000 ล้านนะก็จะทำให้ มันมีผลกระทบถึงราคาหุ้นที่ลงมา 20% ได้พอดีเลยนะนั่นเองนะก็เป็นที่มานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนก็กังวลนั่นแหละครับว่าห้างนี้จะมีความสามารถในการแข่งขันหรือเปล่าจะมีความสามารถในการทำกำไรหรือเปล่านะครับนะรวมถึงว่าเป็นความกังวลของดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดขึ้นแน่นอนด้วยนะครับก็เป็นที่มาของราคาที่ปรับตัวลดลงมานะส่วน CPALL เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเนี่ยที่น้อยกว่านะที่น้อยกว่าประมาณสัก 40% เพราะว่า CPALL เนี่ยเป็นเจ้าของ CP Axtra 60% นั่นเองนะก็ทำให้ตัวราคาหุ้นของ CPALL เนี่ยครับก็ปรับตัวลดมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าลดลงมาน้อยกว่าครึ่งหนึ่งพอดีเลยนะก็สะท้อนว่านักลงทุนเองก็มีความเข้าใจนะครับว่า
อืม
CPALL เองเนี่ยก็มีส่วนของเจ้าของเนี่ย CP Axtra เนี่ยเพียงแค่ครึ่งเดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ valuation นะครับก็ CP Axtra เนี่ยในวันนี้นะครับก็มีมูลค่าหุ้นนะครับประมาณ นะครับ ประมาณ 270,000 ล้านในวันนี้นะในวันนี้ 270,000 ล้านนะครับถ้าเราคิดว่าบริษัทเนี่ยทั้งปีมีกำไรหมื่นล้านนะแล้วปรากฏว่าโอ้โห hurt หนักๆเลยนะสัก 2,000 ล้านเหลือแค่ 8,000 ล้านจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าเอา 270,000 ล้านตั้งนะครับนะหารด้วยกำไรสัก 8,000 ล้าน ก็จะเหลือเป็น PE 33 เท่าเลยนะนี่คือที่มานะครับว่าก็อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยก็ <coughs> มี PE ที่สูงขึ้นนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่นักลงทุนกังวลนะครับส่วน CPALL เนี่ยนะก็จะมีมูลค่าที่ดูน่าสนใจมากกว่าหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะมาดูกันนะครับนะก็ CPALL เนี่ยครับปัจจุบันนี้ปีนี้น่าจะกำไรประมาณสัก 24,000 ล้านนะอันนี้ก็คือจากตัวบทวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับนะ เนี่ยบทวิเคราะห์แจ้งว่า กำไรคาดการณ์ของ CPALL ปีนี้นะครับก็น่าจะเนี่ยประมาณ 24,000 ล้านนะ 24,000 ล้านนะโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้ากระทบสักพันล้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่มากนักนะครับถ้าปีหน้าเนี่ยตัว 7-Eleven เนี่ยเติบโตขึ้นได้อีกหน่อยนึงนะครับผมคิดว่าผลกระทบ 1,000 ล้านเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์จำกัดมากกว่านะทำให้หุ้น CPALL เนี่ยอาจจะเฉยๆนะอาจจะดูน่าสนใจกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะมาดูกันนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับนะ ถ้าสมมุติว่านะครับนะวันนี้นะครับมูลค่าของ CPALL เนี่ยประมาณ 490,000 ล้านแล้วกันกลมๆไปนะ 490,000 ล้านนะครับลองหารด้วยกำไร 24,000 ล้าน จะออกมาเป็น P ประมาณ 20 เท่าเองครับ อันนี้ก็แล้วแต่พวกเราจะพิจารณากันนะครับว่าเราจะสนใจกรณีศึกษานี้หรือเปล่านะครับว่าราคา CPALL เนี่ยลงมาประมาณ 10% จาก PE 22-23 เท่าหรือ PE 20 เท่านะครับน่าสนใจหรือเปล่านะส่วน CP Axtra เนี่ยแม้ว่าราคาตัวจะปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยก็ยังมี PE สูงถึงประมาณ 30 เท่าเลย แล้วก็แล้วแต่พวกเรานะจะตัดสินใจกันนะก็แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับพวกเราเนี่ยควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนก่อนเสมอนะครับ